ช่วง Daily Expert
กลับมาอยู่ด้วยกันสดๆ ในช่วงที่ 3 ของรายการและช่วงนี้คือ Daily Expert นะคะ อันนี้เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มีอาการปวดตามจุดต่างๆ ปวดหัวปวดตัวปวดไหล่ปวดใจอันนี้ไม่ทราบคุณหมอช่วยได้หรือเปล่านะคะ แต่
ปวดใจจะไม่ได้
<laughs> ปวดใจอาจจะช่วยไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการปวดเรื้อรังนะคะ แล้วก็อยากจะปรึกษาปัญหาสดๆ ในรายการนี้ได้เลย บอกเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ก่อนรีบเมมเอาไว้ในมือถือของคุณเลยนะคะ เตรียมตัวโทรมาคุยกับคุณหมอได้ช่วงหน้าที่หมายเลขนี้ค่ะ 023547105 023547105 นะคะ วันนี้เราจะไปที่เรื่องของอาการที่หลายคนน่าจะเคยเป็นนะคะ แล้วก็น่าจะมีอาการปวดเรื้อรัง บางคนก็ทนค่ะ แต่บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูดีกว่า ถ้าคุณมีอาการข้อไหล่ติดทำอะไรก็ไม่สะดวกติดติดขัดขัดไปหมด แล้วอาจจะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของคุณด้วย เรามาพูดคุยกับคุณหมอกันนะคะ วันนี้รายการเราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากอาจารย์นายแพทย์เตชิตจิระวิชิตชัย ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล หรือว่าคุณหมอมิวของเรานั่นเอง สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับพี่แนนครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้ง
ครับ
ครั้งนู้นเลยเจอกันในเพื่อนเนี่ยบอกว่าโอ้โหคุณหมอเกาหลีมากแล้วคุณหมอหน้าเด็กมากแต่คุณหมอมิวเก่งมากค่ะคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้
ขอบคุณครับ ครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องเส้นเอ็นบริเวณข้อศอกใช่ครับ
ใช่ คือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแนนมากเลยอะวัยนั้นอาจจะเสี่ยงจะต้องมีอาการเหล่านี้แน่นอน
ครับ
เรามาพูดถึงอาการข้อไหล่ติดกันดีกว่านะคะคุณหมอมิวมันเกิดจากอะไรอะคะ
ครับ ข้อไหล่ติดเนี่ยต้องบอกว่าเกิดได้จากหลายสาเหตุบางทีอาจจะเกิดขึ้นเองก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อายุมากๆขึ้นเช่นอายุ40-60ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จะมีอาการพวกเส้นเอ็นบริเวณรอบๆข้อไหล่เนี่ยมันเสื่อมง่ายเสื่อมง่ายจากอะไรก็คือ1จากการใช้งานเป็นระยะเวลานานในอดีตที่ผ่านมานะครับอย่างที่2ก็คือพอสูงอายุแล้วเนี่ยครับพวกสารอาหารที่ไปเลี้ยงบริเวณเส้นเอ็นพวกนี้เนี่ยมันก็น้อยลงหรือว่าเส้นเอ็นก็จะยิ่งเสื่อมง่ายมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการอักเสบง่ายขึ้นก็เกิดไหล่ติดได้ง่ายๆนั่นเองครับ
ค่ะ อายุอีกแล้วเนาะอายุกับการใช้งานเนาะอืม
ใช่อายุก็เกี่ยวใช่ครับแต่อย่างอื่นก็มีเหมือนกันครับพี่แนนเช่นอะไรเช่นแบบว่าบางทีไปล้มมากระแทกหรือว่ามีไปกระแทกอะไรมาแรงๆหรือว่าบางคนเล่นเวท
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
ใช่ครับเล่นเวทืหรือว่าอะไรท่าที่ผิดนิดนึงมีการเกร็งของกล้ามเนื้อเป็นอย่างมากแล้วมันไปดึงตรงเส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นที่เกาะกับกระดูกเนี่ยถูกขูด
ม ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดการเจ็บตอนแรกเจ็บแต่อาจจะยังไม่ติดนะครับแต่พอเจ็บแล้วเราก็จะไม่ใช้ท่านั้นนานๆใช่ไหมครับก็จะเกิดการติดขึ้นมาได้นั่นเอง
ค่ะ อ๋อสังเกตหลายๆหลายๆครั้งที่คุยกับคุณหมอเนอะเวลาที่เรามีอาการปวดตรงจุดใดจุดหนึ่งมันมักจะเกิดจากการทำอะไรซ้ำๆ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช
ท่าเดิมๆในตรงนั้นบ่อยๆนานๆใช่ไหมคะ
่ ใช่ พี่ พี่แนนพูดอันนี้มามีอีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากต้องย้ำนิดนึงก็คือ
ค่ะ
ปัจจุบันคนสูงอายุหลายคนออกกำลังกายด้วยการแกว่งแขน
อา
ใช่ครับ
แม่นั้นก็ทำ
แกว่งแขนเนี่ยเราทำบางทีไม่ได้ทำแป๊บเดียวเกินครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
แกว่งแขนเนี่ยก็คือถ้าพูดกันตามตรงมันก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกันครับแต่ข้อแม้มันเยอะต้องพูดแบบนี้ครับคือแกว่งแขนเนี่ยจะต้องแกว่งในมุมที่ไม่เยอะจนเกินไป
อื ม ค่ะ
หรือว่าไม่แรงจนเกินไปแต่เนื่องด้วยผู้สูงอายุเวลาแกว่งนึกภาพออกไหมครับเขาจะแกว่งแรงเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าถ้ายิ่งแกว่งแรงอ่ะจะยิ่งได้ออกกำลังกายมากขึ้นใช่แต่ที่จริงแล้วผิดมากความเชื่อนี้ก็คือถ้าเกิดยิ่งแกว่งแรงและนานมากเกินไปเนี่ยครับจะยิ่งทำให้ตัวเส้นเอ็นเนี่ยมันขูดกันไปกันมาเรื่อยๆก็คืออย่างที่พี่แนนบอกว่าซ้ำไปซ้ำมา
ค่ะ เต็มที่ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นั่นเองครับแล้วมันก็จะเกิดการอักเสบของเส้นเอ็นแล้วก็ไหลติดตามมาได้
นี่ไงคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนดูรายการฟังคุณหมอมิวพูดบางทีเนี่ยคนที่เขาส่งต่อกันใน
ใช่ครับ ครับ
LINE ในโซเชียลเนี่ย
ใช
เป็นใค่รก็ไม่รู้
ใช่
ฟังคำชี้แจงจากคุณหมอดีกว่าว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรอ่ะ
ใช่เพราะว่าแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าการแกว่งแขนเนี่ยมันไม่ดี100%แต่ว่าถ้าเกิดแกว่งแขนอย่างถูกวิธีและเวลานานพอเหมาะอันเนี้ยจะดีครับ
ไม่ดี อืม ค่ะ ได้
ใช
เลย่นะคะอ่ะเรารู้กันแล้วว่าสาเหตุนี้มีหลากหลายเนาะที่ทำให้เราเกิดอาการข้อไหล่ติดทีนี้อาการของมันล่ะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบนี้มันเรียกว่าไหล่ติดแล้วอะค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ ข้อไหล่ติดเนี่ยที่จริงหลักๆเขาจะแบ่งเป็นระยะเลยครับจะแบ่งสักประมาณ3ระยะนะครับช่วงแรกๆที่มีอาการติดเลยคือคนไข้จะป
ค่ะ อื
วดมากปวดทุกทิศทาง
ม แถวแถวหัวไหล่เหรอคะ
ก็คือแถว หัวไหล่นะครับแล้วมักจะปวดตอนที่ขยับไหล่ขยับทางไหนบ้างปกติไหล่คนเราเนี่ยขับได้ไปข้างหน้านะครับขึ้นอย่างนี้แล้วก็มาข้างๆแบบนี้นะครับเนาะหรือว่ามาหมุนหมุนไหล่ก็คือหมุนเข้าอย่างนี้หรือหมุนออกอย่างนี้ก็คือจะได้ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดมีอาการแบบว่าปวดจากต่างๆพวกเส้นเอ็นอักเสบอะไรเงี้ยแล้วเริ่มไหล่ติดแล้วมันจะมีบางมุมที่เราจะขยับไปได้ไม่สุดเช่นบางคนนะครับชอบตากผ้า
ค่ะ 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 อื มค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งรู้สึกว่ายกขึ้นตากข้างนึงไม่ได้
ค่ะ
ยกแล้วเจ็บมากอันนี้ครับเป็นอาการขั้นแรกๆก็คือจะมาด้วยเจ็บก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วขั้นต่อมาซึ่งอาจจะกินเวลาหลายเดือนหน่อยสักประมาณ6เดือนขึ้นไปครับจะรู้สึกว่ามันมีอาการปวดน้อยลงเพราะว่าอาการอักเสบมันลดลงไปแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือไหล่ติด
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นั่นเองใช่ครับก็คือไหล่ติดก็คือไปได้แบบไปแต่ไปได้ไม่สุดก็คือรู้สึกว่าปวดลดลงแล้วแต่บางคนอาจจะยังมีอาการปวดอยู่นะครับแต่ก็ลดลงแล้วแต่คือไหล่ติดมาเป็นหลักเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายก็คือเป็นเฟสที่ใกล้หายก็คือไหล่อาจจะ ไม่ปวดละก็คือแต่ติดเนี่ยติดเยอะติดในลักษณะที่มันแข็งขึ้นแต่ว่า
อืม
ติดน้อยลงก็คือไปได้มากขึ้นแต่มารู้สึกไปแล้วไม่สุดก็คือแข็งกึกๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อกี้อย่างที่เราลองทำตามท่าคุณหมอมีเวลาที่เราเคลื่อนไหวแล้วเรารู้สึกเอ๊ะมันเจ็บๆติดๆมันจะเป็นอาการของไหล่ติดอย่างเดียวหรือว่ามันจะเป็นทางของโรคอื่นๆได้ไหมคะ
ใช่ เป็นทางของโรคอื่นได้ครับส่วนมากจะเป็นพวกเส้นเอ็น
ได้ด้วย อ๋อค่ะ
บางทีเส้นเอ็นอักเสบที่บอกพี่แนนไปคือ
ค่ะ
ตัวไหล่ติดเนี่ยมันเป็นอาการครับใช่แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆเช่นคนเนี้ยเป็นโรคของเส้นเอ็นที่เส้นเอ็นอักเสบมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับทำให้เกิดอาการไหล่ติดตามมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่เช่นเดียวกันครับ
ค่ะมันจะมีแบ่งเพศไหมคะคุณหมออย่างเช่นแบบเพศหญิงหรือเพศชายจะมีอาการนี้มากกว่ากันอะไรแบบเนี้ย
อา อาคือตามสถิติที่เขาหรืองานวิจัยเนี่ยครับเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายใช่ครับ
ค่ะ อีกแล้วอะทำไมเกิดมาเป็นเพศหญิงมันช่างมีกรรมอย่างเงี้ยหลายๆโรคผู้หญิงเป็นมากกว่าเนาะ
ใช่ครับอันนี้ถ้าจะอธิบายในแง่ของโครงสร้างอาจจะเป็นแบบว่าโครงสร้างเส้นเอ็นของผู้หญิงครับบอบบางมากกว่าผู้ชายประมาณนี้แบบว่าพวกคอลลาเจนหรือว่าโปรตีนอะไรในเส้นเอ็นมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะเท่าของผู้ชายอะไรเงี้ยมันก็เลยสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายกว่าประมาณเนี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม แล้วมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไหมคะ
กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากๆเลยก็มีครับ1อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วคือคนสูงอายุใช่ไหมครับอย่างที่2จะมีอีกก็คือคนที่มีโรคประจำตัวนั่นเองโรคประจำตัวอะไรที่มันมีผลต่อพวกเส้นเอ็นหรือว่าเส้นประสาทส่วนปลายอะไรประมาณนี้หลักๆเลยจะเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเบาหวาน
เบาหวานหรือว่าเป็นโรคไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ขาดหรือไทรอยด์เกินก็อาจจะมีผลได้ทั้งนั้นครับก็คือส่วนมากแล้วถ้าเกิดเป็นโรคประจำตัวพวกเนี้ยจะมีอาการพวกเส้นเอ็นค่อนข้างเยอะนอกจากนี้อาจจะไม่ใช่แค่เส้นเอ็นอย่างเดียวพวกปลายประสาทด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกชาปลายมือปลายเท้าปลายประสาทเสื่อมอะไรพวกเนี้ยครับก็จะเกี่ยวได้มากขึ้น
ค่ะ อืม อย่างที่เราฟังคุณหมอมิวพูดมาตั้งแต่เบื้องต้นเรื่องของอายุที่เพิ่มขึ้นหรือว่าพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆเดิมๆหรือว่า
ครับ ใช่ครับ เพศ
เพ
เพศหญิง
ศหญิงนะคะมัน
โรคประจำตัว
โรคประจำตัวมันนอกเหนือจากนี้จะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกไหมคะหรือว่า
ใช่ ก็พวกการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ
อ๋อค่ะ
เช่นบางคนนะครับอาจจะต้องแบบบางทีที่เจอมาผู้ป่วยที่มาหาเนี่ยเช่นเป็นคุณตำรวจจราจรเขาต้องมีท่าใช่ต้องทำตลอดเวลาก็คือท่าที่เขาต้องโบกเนี่ยครับจะเป็นข้างที่เขาปวดอันนี้ก็คือเป็นจากกิจวัตรของเรานั่นเองหรือว่าบางคน
โอ้ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
เป็น ทำอาหารแล้วต้องมีการทำอาหารต้องเกร็งมือข้างที่ถนัดคือข้างสมมติส่วนใหญ่จะเป็นข้างขวาก็เกร็งตลอดเวลามาด้วยอาการปวดข้างนั้นได้
ค่ะ โอ้โฮเนาะบางทีเราต้อง
ใช่ครับ อันนี้มัน
ทำมาหาเลี้ยงชีพเนาะคุณหมอมิวเนาะแต่ว่ามันก็ทำให้ส่งผลกับร่างกาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบนี้เราป้องกันได้ไหมคะคุณหมอมิวคะ
ป้องกันได้ครับบางทีก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเริ่มมีอาการปวดแล้วเนี่ยครับเราไม่ควรนิ่งดูดายบางทีถ้าเกิดปวดแล้วเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อธรรมดาอะไรไม่ได้ปวดมากปวดตอนขยับแต่ว่ายังไปได้สุดอยู่อย่างเงี้ยครับเราอาจจะต้องมีการแบบยืดเหยียดอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าควรยืดเหยียดยังไงมาปรึกษาแพทย์ดีที่สุดเพราะแพทย์จะดูด้วยว่ามีเส้นเอ็นบริเวณไหนที่อักเสบร่วมด้วยไหมนอกเหนือจากกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการรักษาอื่นๆ เช่นการให้ความร้อนระดับลึกมาทำกายภาพบำบัด หรือว่าอาจจะถ้าไม่สะดวกมาก็แนะนำวิธีทำที่บ้าน
อืม
เช่นประคบอุ่นแล้วก็ยืดอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งอาการข้อไหล่ติดเนี่ยถือว่ารุนแรงไหมคะหรือว่าแล้วแต่ระดับที่เขาเป็น
แล้วแต่ระดับที่เขาเป็นเลยครับ
อ๋อค่ะ
ถามว่าข้อไหล่ติดเนี่ยรุนแรงถึงแบบถึงเกี่ยวกับชีวิตไหมไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
อืมไม่ ค่ะ
มันมีผลในระยะยาวเพราะว่าคนไข้ที่แบบว่าปกติทำงานได้เรื่อยๆแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเราไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
มีผลต่อจิตใจมากนะครับเช่นแบบว่าบางทีถึงจะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขายังทำงานได้เขายังทำกับข้าวทำอะไรได้ยังตากผ้ายังช่วยลูกทำงานพวกนี้ได้แต่ว่าพอเวลาผ่านไปพอเขาไหล่ติดมาเรื่อยๆเขาไม่สามารถทำอะไรพวกนี้ได้
จริง ค่ะ ค่ะ
สภาพจิตใจก็จะย่ำแย่ลงใช่ครับมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเอง
ค่ะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากเนอะ
ใช่สำคัญมากครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพอสเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับคุณหมอมิวกันต่อว่าแล้ววิธีการรักษาล่ะเป็นยังไง
ครับ อา
แล้วเราสามารถแบบบริหารร่างกายป้องกันได้ไหมรวมไปถึงใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาไม่ใช่แค่ปวดเรื่องข้อไหล่ติดอย่างเดียวเนอะ
ป้องกัน ครับ
เรื่องอื่นๆก็ได้นะคะเตรียมตัวมาคุยกันสดๆที่ 02 354 7105 ได้เลยนะคะช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ครับ